โรงเรียนสบเมยวิทยาคม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2530 ตามนโยบายของกรมสามัญศึกษา ที่กำหนดให้มีการจัดการศึกษาในโรงเรียนมัธยมศึกษาทุกอำเภอ โดยอาศัยอาคารเรียนโรงเรียนบ้านแม่เกาะ มีนายเกษมพันธุรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษาเป็นผู้ดูแล มีนักเรียนจำนวน 63 คน เป็นนักเรียนชายจำนวน 29 คน นักเรียนหญิงจำนวน 34 คน ต่อมาได้ย้ายมาทำการสอนในที่ตั้งปัจจุบัน เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2530 เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จนกระทั่งปีการศึกษา 2538 ได้เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบัน โรงเรียนสบเมยวิทยาคมตั้งอยู่เลขที่ 78/1 หมู่ 3 ถนนแม่เสรียงแม่สอด อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอแม่เสรียง และอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอสบเมยประมาณ 5 กิโลเมตร บนเนื้อที่กว่า 45 ไร่ ทิศเหนือและทิศตะวันตกติดกับแม่น้ำยวม และเขตป่าสงวนแห่งชาติ ทิศตะวันออกติดกับทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 105 แม่เสรียง แม่สอด คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำสังคม สีประจำโรงเรียน เทา แดง สีเทาหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองแห่งปัญญา สีแดงหมายถึงความเข้มแข็ง ความอดทน และเพียรพยายาม สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ต้นราชพฤกษ์ ซึ่งเป็นไม้มงคลแทนสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ และศักดิ์ศรีของชาวสบเมยวิทยาคม ตราประจำโรงเรียน เป็นองค์พระธาตุครูบาผาผ่า ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวสบเมยและใกล้เคียง มีดวงไฟที่เปล่งประกายเหนือองค์พระธาตุ ซึ่งหมายถึงแสงแห่งปัญญาความรู้ คติพจน์ของโรงเรียน อัตนังธมยันติ ปันทิตา บัณฑิตย่อมฝึกตน ปรัชญาการศึกษา การศึกษาเพื่อชีวิตและสังคม เอกลักษณ์ของโรงเรียน เศรษฐกิจพอเพียง สู่วิถีชนเผ่า อัตลักษณ์ของโรงเรียน สืบสานภูมิปัญญาชนเผ่า บุคลากรในโรงเรียน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการนายสมนึกเมืองเจริญ ปัจจุบันมีจำนวนบุคลากรจำนวน 38 คน ข้าราชการครู 21 คน พนักงานราชการ 5 คน ครูอัตราจ้าง 9 คน และลูกจ้างประจำ 3 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 560 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2556 มุ่งพัฒนาการเรียนรู้สู่คุณภาพ สร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาคุณธรรม ชุมชนมีส่วนร่วม สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น รักษาสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปณิธานของโรงเรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ พันธกิจของโรงเรียน 1. การบริหารจัดการ เน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนศิษย์เก่า และหน่วยงานอื่น 2. ครูและบุคลากร มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มศักยภาพ 3. หลักสูตรสถานศึกษา เอื้อต่อการเรียนรู้และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น 4. ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มีประสิทธิภาพ ทันสมัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ 5. ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ดี เก่ง มีความสุข และมีทักษะชีวิต 6. ชุมชนและองค์กรภายนอก มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สืบสานภูมิปัญญา พัฒนาแหล่งเรียนรู้ 7. แหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อม เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สบเมยวิทยาคมเราเกลียวกลมยึดมั่น เราจะร่วมกันพัฒนาชาติไทย เป็นคนดีเรางามทั้งกายและใจ เราเทิดทูนไว้ให้ใครเชยชม การเรียนเราเรียนพร้อมใจก้าวหน้า เป็นวิชาติดตัว